ต่อไปต่อไปที่ชั้นสองนะคะเลาะไปนู่นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่คนที่มาท่องเที่ยวบ่อเกลือต้องมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ ในคลิปนี้นะคะน้องยังเที่ยวอยู่ที่บ่อเกลือค่ะ แต่ว่าน้องนอนสปันนะ สปันนะเป็นหมู่บ้านหนึ่งภายในบ่อเกลือนะคะ อยู่ห่างจากบ่อเกลือ สิบสาม กิโลเมตร แล้ว รีวิวที่แล้วอ่ะ น้องรีวิวที่พักน้องที่สปันน่ะ มีวิวทุ่งนา วิวภูเขา แล้วก็มีวิวหมอกโหสวยมากตอนเช้าไปดูรีวิวเลยนะ ส่วน อี พี นี้นะคะ น้องก็จะพาไปเที่ยว ร้านกาแฟขึ้นชื่อของสปัน อ่าที่ไหนไปดูกัน แล้วก็น้ำตกสปันค่ะ ใครมาบ่อเกลือ ใครมาสปันแล้วไม่มาเที่ยวน้ำตกสปันถือว่ามาไม่ถึงสปันนะคะ ก็เขาบอกว่ามันจะมีสามชั้น แต่ละชั้นเนี่ยทางเดินมันโหด มันเปี่ยว เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าน้องอะ จะไต่ขึ้นถึงชั้นสามสำเร็จหรือเปล่านะคะ แล้วทางเดินเป็นยังไงไปดูบรรยากาศกันค่ะในคลิปนี้นะ ออกจากน้ำตกสปันนะคะ น้องก็พาไปเที่ยวบ่อเกลือโบราณ ซึ่งสงสัยมากหน้าตาเป็นยังไง เพราะวันที่น้องมาถึงบ่อเกลือวันแรก น้องหาบ่อเกลือโบราณไม่เจอค่ะ ขับรถผ่านแล้วผ่านอีกก็ไม่เจอ แต่คลิปนี้น้องจะพาเพื่อนๆไปดูว่าบ่อเกลือโบราณนะคะ หน้าตาเป็นยังไง สวยขนาดไหน ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง กดติดตามช่องเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะได้พาไปเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยค่ะ มั้งมั้ง <laughs> แล้วก็กดไลค์คลิปด้วยนะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ สถานที่แรกที่น้องจะพาทุกคนมาตะลุยสปัน อุ๊ย ตะลุยบ่อเกลือ <laughs> น้องพูดผิด ตะลุยบ่อเกลือนะคะ ก็คือร้านกาแฟอุ่นไอมางนั่นเองค่ะ คือเป็นร้านประจำสปันเลยนะ ถ้าใครมาสปันนะคะ ใครมาบ่อเกลือ ต้องมาร้านกาแฟร้านนี้นะ วิวเนี่ยค่ะ นั่งมองทานน้ำจากลำน้ำว้านะคะ ที่ไหลรินมา แล้วก็มีทั้งร้านกาแฟ มีทั้งห้องพักนะคะ วิวก็ตามนี้เลยค่ะ เป็นวิวลำน้ำนะ ออกจากร้านกาแฟอุ่นไอมางนะคะ ก็ขับรถเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็ถึงน้ำตกสปันแล้วค่ะ ใกล้กันนิดเดียวเอง นี่ค่ะ คุณป้าพาน้องขึ้นน้ำตก คุณป้าชื่ออะไรคะ
คุณป้าบัวแก้วค่ะ
คุณป้าบัวแก้วนะคะ
จ้ะ
มีที่พักด้วย มีโฮมสเตย์เป็นของตัวเอง
จ้ะมีโฮมสเตย์ โฮมสเตย์แม่บัวแก้วจ้ะ
โฮมสเตย์แม่บัวแก้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้ำตก แล้วไปดูโฮมสเตย์คุณป้ากันนะคะไปค่ะ
จ้า <chuckles>
อันนี้ชั้นหนึ่งค่ะ ทางขึ้นนะ ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดินมานิดเดียว ถึงแล้วค่ะน้ำตกชั้นหนึ่งนะคะ ยังไม่ทันเหนื่อยค่ะ เราก็จะยืนถ่ายรูปได้ตรงนี้นะคะ ลงไปไม่ได้ค่ะ ระวังลื่นนะ ต่อไปต่อไปที่ชั้นสองนะคะเลาะไปนู่นค่ะ หลังจากที่ได้รับพลังงานสดชื่นจากน้ำตกชั้นแรกนะคะ น้องก็มีกำลังที่จะขึ้นชั้นสองเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถึงแล้วใช่ไหมคะน้ำตกชั้นสอง บริเวณตรงสะพานนี้นะคะ ยังไม่ถึงน้ำตกชั้นสองนะ ตอนแรกน้องเข้าใจผิดนะคะ แต่บริเวณเนี้ยคือน้ำค่อนข้างตื้น แล้วก็มีทางเรียบเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่นน้ำที่น้ำตกสปันเนี่ย โดยมากเขาก็จะเล่นบริเวณนี้แหละค่ะ ใกล้ๆสะพานนะคะ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปน้ำตกชั้นสองค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำตกชั้นที่สองนะคะ เป็นสะพานเฉยๆ พอขึ้นชั้นที่สองนะคะ เราต้องไปทางดินแบบนี้แล้วค่ะ คุณป้าบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องนะคะ ไปเที่ยวให้หมดเลยค่ะ
ไปเที่ยวทั่ว
<laughs> ไปไหนบ้าง
ทั่วอำเภอบ่อเกลือเลยค่ะ
คุณป้าบอกจะพาหนูไปไหนบ้าง
ไปไปที่ภูฟ้าแล้วก็ที่ขุนน่านค่ะ
คุณนา
อุทยานขุนน่าน
บ่อเกลือบ่อเกลือ
บ่อเกลือไปดูเกลือโบราณอะไรนะ
โอเคค่ะ
จ้ะ
เพราะเมื่อวานตอนที่น้องขับรถมา คือน้องอ่ะ ขับรถเลยบ่อเกลือ
จ้ะ
คือไม่รู้อยู่ตรงไหน
หนูมากี่โมงจ๊ะ
ห้าโมงเย็นแล้วค่ะเมื่อวาน
อ๋อ มันเย็นแล้วเดี๋ยวป้าพาไปเลย
มันเย็นมาก ไต่บันไดขึ้นไปอีกนะคะ ชั้นสองค่ะ ขึ้นไปนู่น
สอง
ไม่เหนื่อยค่ะ สบายมาก
โอเคค่ะ สบายมาก <laughs> สบายมาก พอเดินขึ้นแล้วเราก็เดินลงนะคะ สองคนที่เดินมาด้วยกันเมื่อสักครู่นะคะ หายไปแล้วอ่ะ น่าจะกลับไปแล้วค่ะ เห็นน้องผู้หญิงเขาบ่นว่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็กลัว น่าจะกลับไปแล้วค่ะ เพราะไม่เห็นแล้ว ว้าว มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้านบนด้วยค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ ใช่ไหมคะคุณป้า จ้า อันนี้น้ำตกชั้นที่สองค่ะ ถึงแล้วค่ะ โอเค เขาบอกว่าชั้นสามสวยกว่านี้ ต้องไปให้ถึงค่ะ ใครมาถึงชั้นสองแล้วไม่ขึ้นไปชั้นสามถือว่าพลาดนะคะ เพราะมันติดกันนิดเดียวเองค่ะ ใกล้กันแค่นั้นเอง นี่น้องยังไม่ทันเหนื่อยเลยนะคะเนี่ย ถึงชั้นสามแล้วอะ โห แต่ละอองนะคะ ปลิวมาถึงนี่เลยค่ะ ละอองน้ำ
เห็นไหมคะ ในที่สุดน้องก็มากระโดดโลดเต้นนะคะ อยู่ที่น้ำตกสปันชั้นสามจนได้ค่ะ
ไปเถอะคุณป้า เปียก
ไหนคะ ใครบอกว่าการเดินขึ้นน้ำตกสปันนะมันเหนื่อยมันไกล โห น้องเดินแล้วไม่เห็นจะรู้สึกเหนื่อย ไม่เห็นจะรู้สึกไกลขนาดนั้นเลยค่ะ เดินขึ้นไปนิดนึงก็ถึงชั้นหนึ่งแล้วค่ะ แต่จากชั้นหนึ่งไปชั้นสองเนี่ยโอเคไกลจริงค่ะ แต่มันไม่ได้ไกลจนเหนื่อยขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่เดินขึ้นไต่บันไดไป แล้วก็จะมีจังหวะไต่บันไดลง ก็จะสลับไปสลับมานะคะ แป๊บเดียวก็ถึงค่ะ แต่ว่าความเปลี่ยวนี่คือเปลี่ยวจริงๆนะ ดูมันมืด ดูมันครึ้ม ดูมันน่ากลัวเหมือนกันแหละ ถ้าให้น้องมาคนเดียวคือยังไงน้องก็ไม่มาค่ะ น่ากลัวนะคะ แต่ว่าโชคดีน้องอะคุยกับคุณป้าถูกคอ แล้วคุณป้าก็พาน้องมาเที่ยวนะคะ โดยที่สัญญาว่าจะพาน้องไปเที่ยวทั้งหมดของบ่อเกลือเลยค่ะ โอเค มาต่อที่น้ำตกต่อ คือว่าน้องเห็นในเน็ตมีคนโพสต์บอกว่าเนี่ยเขาเดินมาแค่ชั้นสองของน้ำตกสปันเองนะ เขาไม่เดินต่อไปชั้นสามแล้วเพราะว่าเขาเหนื่อย คิดผิดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชั้นสองกับชั้นสามอ่ะมันใกล้กันนิดเดียวเองค่ะ เสียดายแทนเลย
มาถึงแล้วค่ะ บ่อเกลือค่ะ อ่า ที่จอดรถนะ ก็จะมีด้านบนค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ น่าจะมีที่จอดรถอีกไหมคะคุณป้าหรือมีแค่ตรงนี้คะ
อืมอันนี้ก็มีจอดรถไปตามทางถนน
อ่า จอดไปตามถนนตามทางเนาะ
จ้ะ
นี่ค่ะ
มาทำอะไร
อันนี้เป็นส่วนของอะไรอะคะคุณป้าคะ
เป็นบ่อเกลือบ่อเกลือโบราณ
อ๋อ ไหนอะตรงไหนบ่อเกลือจ๊ะ
ตรงนี้อยู่ข้างขึ้นไปพอได้ก็จ้ะ
อ๋อ
หนึ่งสองขึ้นไปข้างบน
ค่ะ อ๋อ บ่อเกลือนี่คืออยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม
มันมีน้ำอะไรดำๆอยู่
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือเขาก็ตัก แต่ช่วงนี้ยังช่วงนี้
อ๋อ อ๋อ บ่อเกลือโบราณ แต่ว่าเกลือนี่คือเขาก็ใช้กันอยู่
ใช้กันอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่ต้ม
ใช้กันอยู่
เพราะว่าเข้าพรรษา เขาจะหยุดเข้าพรรษาสามเดือน
อ๋อ
ออกพรรษาแล้วก็ต้ม
หยุด อ๋อ น้องเข้าใจว่าบ่อเกลือโบราณนี่คือเขาไม่ได้ใช้แล้ว
ก็ตัก
แต่จริงๆเขายังใช้อยู่นะคะ
ใช้ใช้น้ำเอาน้ำไปต้มมันต้มเป็นเกลือเนี่ยเห็นไหมเกลือเกลืออยู่แถวนั้น
เออ เขายังใช้น้ำเนี่ยค่ะ
จ้ะ
เอาไปต้มเป็นเกลือ
จ้ะ
ยังใช้อยู่เนาะ
จ้ะเอาไปดูไปดูที่เตาต้มก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเตาต้มเกลือนะคะ น้องเข้าใจว่าแบบเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นอะไรสักอย่าง แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ยังเป็นเกลือที่ใช้ได้อยู่เลย นี่ค่ะ
มามาขอลูกก้ามาขอคนต้มเกลือคนไปต้ม
ดูดูดู ดูหน่อยนะคะ
จะ เข้าไปเลยค่ะ
เข้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
<laughs> เจ้าของบ้านขวางเลย
อันนี้ นี่แหละต้มเตาต้ม
อ๋อ เตาต้ม
จ้ะเขาจะเอาเกลือมาพักไว้ตรงนี้
ไหนคะ
ตรงนี้
เอาตักตักน้ำจากบ่อใช่ไหมคะ
จ้ะตักน้ำจากบ่อแล้วก็เอาเกลือมาพักตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้เป็นเป็นที่พักเกลือ
อ๋ออันนี้เขาไม่ได้ตักก็เลยไม่มี
ต้ม จ้ะนี่มีเกลือ
ไหนคะอ๋อมาพักไว้อย่างนี้เหรอคะ
อันนี้เป็นน้ำน้ำจ้ะเอาเกลือมาพักเอาน้ำมาพักแล้วก็ ต้มต้มออกพรรษาแล้วก็ต้ม แต่ช่วงนี้ต้มไม่ได้
อ๋อ เพราะอะไรอะคะ
อะไรวะ เดี๋ยวถามถามตรงนี้ น่ะ อันตอนนี้เป็นมาต้มเพาะอย่างจ๊ะ
โคภาษาเนาะ
เอาซาเป็น
เข้าพรรษาไม่ต้มเกลือเพราะอะไรอะคะคุณป้า
จ้ะ แต่ป้าก็ไม่รู้
อ๋อก็แบบประเพณี
พอเป็นความเชื่อของเขา
อ๋อเป็นความเชื่อของเขา
เป็นเป็นความเชื่อแล้วก็อะไรนะ
มีสีด้วย
ขอให้ ถือศีลถือศีลอย่างกับพระไง
ถือศีล วันพระ
อ๋
เหมือนพระอยู่ที่วัด
ผมว่าไม่ใช่นะผมว่าน้ำมันเยอะ
อ
ไหน
<laughs> ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่คนที่มาท่องเที่ยวบ่อเกลือต้องมานะคะ บ่อเกลือโบราณ อ๋อ มีหลายบ่อ คือหมู่บ้านนึงมีหลายบ่อนะคะ ไม่ได้มีบ่อเดียวนะ ตรงนั้นก็มีค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดู นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ ห้ามขึ้นเหยียบปากบ่อ นี่ค่ะ อู้ เนี่ยค่ะ จะเห็นน้ำดำๆ เป็นน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือเข้มข้น
เสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะกว่านี้อีก
ตรงนั้นนะคะ จะเป็นสะพานที่เขาถ่ายรูปกัน ต่อคิวถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้น้องมาวันพฤหัส คนก็เลยไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์บอกว่าคนเต็มเลยนะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนสะพานน้ำหมางนะคะ ที่ตำบลบ่อเกลือ มาถ่ายรูปตรงนี้เลย คือตอนที่น้องได้ยินคำว่าบ่อเกลือโบราณนะคะ น้องจินตนาการไม่ออกจริงๆนะว่าหน้าตาเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่าง ที่เขาอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังดู มาถ่ายรูปได้อย่างเดียวมาชื่นชม แต่พอมาถึงจริงๆ กลายเป็นว่าน้องเจอบ่อน้ำเกลือค่ะ บ่อน้ำเกลือเข้มข้น เขาบอกว่าเป็นเกลือภูเขานะ และอายุบ่อเกลือแห่งนี้นะ แปดร้อยปีมาแล้วค่ะ คือมีน้ำเกลือผุดมาแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เป็นระยะเวลานานระดับนี้เลยนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาตักเกลือ เอ่อ ที่บ่อแห่งนี้นะคะ เพื่อเอาไปต้มให้ตกผลึกเป็นเกลือ จะวางจำหน่ายหรือจะใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ เป็นอะไรที่แปลกแล้วก็คาดไม่ถึงจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้มาเที่ยวบ่อเกลือโบราณแห่งนี้ คือนึกไม่ออกจริงๆ และที่สำคัญนะ หนึ่งเดียวในโลกนะคะ บ่อเกลือบนภูเขาค่ะ
อร่อยค่ะ มันคือลูกมะเขาควาย
ใช่ค่ะเนี่ยลูกมันจะเป็นแบบนี้
อืมอร่อย อร่อย
อันนี้จะเป็นแบบดอง
กรอบมากเลย จะถือไปก็ได้ค่ะ
แล้วสองข้างทางก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะ ขายของฝาก ขายเกลือนะคะ หลักๆเลยก็ขายเกลือนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้าก็เยอะนะ น้องยังจัดมาซะสองชุดเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ สถานที่ท่องเที่ยว สาม แห่งในสปันในบ่อเกลือที่มาแล้วต้องเที่ยวนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ น้องกลัวคลิปมันจะยาวเกิน น้องก็เลยตัดไป อี พี หน้า ก็ยังเหลืออุทยานแห่งชาติขุนน่าน ที่แบบโอกาสที่จะไปเที่ยวคือน้อยมาก เพราะว่าทางขึ้นน่ะคือรถเก๋งอะมันขึ้นไม่ได้ ต้องใช้ โฟร์ wheel เท่านั้นนะคะ ซึ่งน้องสามารถพาทุกคนไปเที่ยวได้ค่ะ ก็ไปดูกันที่ อี พี หน้านะคะ และนอกจากนั้นนะน้องก็ยังพาไปรีวิวโฮมสเตย์ของคุณป้าบัวแก้ว ที่ช่วยเป็นไกด์พาน้องเที่ยวตลอดทั้งทริปนี้นะคะ ก็ไปดูรีวิวกันที่ อี พี หน้านะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์คลิปนี้ถ้าชอบ ที่สำคัญใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งรูปแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้แจ้งเตือนเวลาน้องมีคลิปใหม่ๆนะคะ ดูรีวิวต่อเลยค่ะ
แหนมหลับไอ้
อุ๊ยระหว่างดูอย่าลืมกดไลค์คลิปนะคะ